สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพี่สุรชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เมื่อวานได้ลงคลิปไป คลิปหนึ่ง พี่น้องที่ได้เข้ามาดูก็ ไม่เยอะนะครับ ไม่ถึง100 คนหรอก ก็จะสงสัยว่าคลิปอะไรมันทำไมมืดๆมัวๆอย่างนั้น ก็ จะถือโอกาสมา บอกพี่น้องเลยนะครับ ว่าคลิปที่ลงไปนะ ความจริงเนี่ยเป็นคลิปที่ พี่สุรชาตินี่ได้ รับคำ ชักชวนจาก เจ้าของบ้านเขาบอกว่า ให้มาถ่ายทำคลิปตรงนี้ เพราะว่า บ้านหลังที่ถ่ายคลิปไปนะ มัน คือเจ้าของเขาเนะเสียไปก็หลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยบ้านทิ้งไว้นานๆจะมี ญาติพี่น้องเขามาดูแลสักครั้งหนึ่ง มีคนบอกว่า กลางคืนเขาขี่รถ ผ่านไปมานะ แต่ก่อนก็ไม่มีอะไรหรอก บางวันเนี่ย ดึกๆเนี่ยประมาณสัก5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง ในบ้านเนี่ยคล้ายๆกันนะเขาไม่ยืนยันว่าเจอเป็นคนหรืออะไรนะเขาบอกว่าคล้ายๆกับมีคนนั่งอยู่ตรงนั้น คนยืนอยู่ตรงนั้นอยู่ใต้ต้นไม้อะไรมั่งนะครับ เขาก็สงสัย หรือว่าเขาตาฝาดไปเขาก็วนมาอีกรอบเขาก็เจอจริงๆเขาบอกเจอเป็นเหมือนคนเหมือนมาก แล้วก็เป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้งนะครับ เขาก็เลยบอกว่า เจออะไรแปลกๆ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นผีเป็นวิญญาณอะไรหรอก นะก็เลย แบบอยากพิสูจน์ดูนะครับ เพราะว่าไม่ใช่มีคนเขาเห็นคนเดียวเขาเห็นหลายคนนะครับ เพราะว่าจริงๆในบ้านเขามีไฟนะเป็นไฟโซลาร์เซลล์เขาก็ ติดไว้นะครับ แต่มันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่หรอก ก็ลองดูนะ อย่างที่เมื่อคืนนี้ ที่ก่อนที่จะถ่ายคลิปนะ ผมเดินไปดูก่อนนะ ผมเดินไปดูแล้ว ก็ไม่มีอะไรก็ปกตินะ ทีนี้เจ้าของบ้านคนที่เขาให้อนุญาตให้ไปถ่ายเนี่ยเขาบอกว่า ไม่เห็นหรอกถ้าเดินไปดูอย่างนั้นนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเจ้าของบ้านเขาว่า เขาก็เดินไปดูเหมือนกันไม่เห็นหรอก แต่พอเขามาอยู่ในบ้านนะ โดยเฉพาะตรงจุดที่หน้าต่างตรงที่ ผมขึ้นไปดูนะ เขาบอกว่าเห็นอยู่แบบเนี้ย แต่ก็ไม่ชัดเจนนะเขาแต่เขาบอกว่าเห็นเป็นแบบ เงาเงาเป็นลางๆนะครับ แล้วก็มีการเคลื่อนไหว บางทีก็เห็นเป็นคนเขาว่าอย่างนี้คล้ายๆคนเขาบอกว่าน่าจะประมาณนั้น ก็เลยลองดู ก่อนที่จะถ่ายคลิปนะ ผมก็นั่งดูนะ ที่แรกก็ไม่เห็นนะ ดูไปดูมาเห็น ก็เลยลงมือถ่ายแต่ว่า เอามาให้พี่น้องดูมันไม่ค่อยชัดเนาะแต่จริงๆเห็นจริงๆนะครับ เห็นจริงๆแล้วที่จริงวิ่งนั้นก็คือ พอพูดถึงเรื่องนี้ปั๊บ พี่น้องได้ยินเสียงหมาหอนไหม หมาจริงๆนะครับไม่ใช่ว่ามีใครแอบไม่ใครมาเปิดซาวเปิด คลิปอะไรที่เป็นเสียงหมาหอนไม่มีนะครับ อันนั้นตัวจริงเลย หมาหอนแล้วก็หลังจากที่ถ่ายคลิปเสร็จนะหอนดังกว่านั้นอีกยังเสียดายอยู่เลยนะ หอนอยู่ตรงบ้านนั่นน่ะ น่ากลัวนะครับ ยิ่งพี่สุชาติมีความเชื่ออยู่แล้วนะว่าวิญญาณภูตผีนี่มีจริงนะครับก็ยิ่งแสดงให้เห็นนะ เนี่ย แสดงว่าอยากลองดีว่างั้นคงจะโชว์ให้เห็นเลย นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยววันหลังมีโอกาสจะถ่ายใหม่นะอยากเห็นได้ชัดกว่านี้จริงๆอยากจะได้ อุปกรณ์ที่ มันโอเคกว่านี้นะครับ ก็รอโอกาสต่อไปนะครับ ต้อง บอกให้พี่น้องให้ทราบอีกนิดหนึ่งนะท่านที่เข้ามาดูคลิปนะบางท่านอาจจะสงสัย บอกว่า ดูคลิปพี่สุชาติมาหลายคลิปอะทำไมเห็นพี่สุชาติชอบเอามือมาจับตรงเนี้ยนี่มันก็เป็นนะครับ จริงๆก็คือ ปากมันแห้งนะครับไม่มีอะไรหรอกบางทีก็จะดูแบบคล้ายๆกับไม่ค่อยเรียบร้อยต้องขออภัยพี่น้องนะครับ อาจจะดูแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่จริงๆไม่มีอะไรเอามือมาจับอย่างพ่อเลย ไม่ใช่น้ำลายไหลหรืออะไรนะมันปากแห้งนะครับ ต้องเรียนให้พี่น้องได้ทราบหน่อยหนึ่งเนาะ จะได้ไม่ต้องสงสัยเพราะมีพี่น้องโทรศัพท์มานะ มาถามเหมือนกันว่าเป็นอะไรเห็นเอามือเช็ดอยู่เรื่อย มันปากแห้งนะครับเอามือ มาปัดปัดมันหน่อยมันจะได้นั่นนี่ก็เป็นนะเป็นอยู่เรื่อยนะครับเวลาพูดจะเป็นแบบนั้น ก็ไม่มีอะไรนะครับ ที่มาคุยกับพี่น้องนี่ก็คือ มีโทรศัพท์มาเกือบทุกวันนะครับ มาคุยกับพี่สุรชาติบางทีก็ ส่งข้อความนะไปทาง Facebook บอกว่า อยากให้พี่สุรชาตินี่ลงเกี่ยวกับเรื่องคนมีเมียน้อยเพราะว่าเขาได้รับมาเนี่ย พี่สุรชาติบอกแล้วนะไม่จริงๆไม่อยากลงนะ เพราะว่าการลงคลิปเกี่ยวกับเมียน้อยนี่ทำให้พี่สุรชาติเนี่ยสูญเสีย คนที่เขาเคยกดติดตามนะ อาจจะเป็นคนที่เขามีอะไรคาใจเกี่ยวกับเรื่องเมียน้อยอะไรหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ คือ สูญเสียคนติดตามไป เยอะเหมือนกันนะเป็นหลักสิบแต่ไม่ถึงร้อยเป็นหลักสิบครับ แต่ก็มีคนเข้ามากดติดตามอยู่ ก็ในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับแต่ว่า ก็ไม่อยากเสียนะ เพราะว่ามีพี่น้องบางคนเขาก็ รู้สึกจะไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยพอใจ ก็อาจจะคาใจอาจจะมีปมในใจเกี่ยวกับเรื่องเมียน้อยเมียหลวงอะไรเพศนี้ นะมันจริงๆมันเป็นเรื่องชีวิต ธรรมดาของมนุษย์นะครับ ไม่ว่าใครมันก็เกิดขึ้นได้นะก็เข้าใจอยู่ ไอ้จะไม่ทำเลยก็ น้องเขาก็บอกมามีคนบอกว่าเขาได้รับผลกระทบนี้ให้เล่าหน่อย พี่ชาติก็เล่าเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับ คนที่ทำงานแบบเป็นทหารแบบพี่สุรชาติเนี่ยจะไม่ลาบละล้วงถึงอาชีพอื่นนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้จักเขาแต่ความจริงการมีเมียน้อย มันไม่ใช่มีเฉพาะทหารมันมีทุกคนนะครับมันมีทุกอาชีพคนร่ำคนรวยคนยากคนจนมีหมดนะ อันนี้คือความจริงนะ ผมลงไปเนี่ยบางคนก็ไม่พอใจนะครับบางคนก็โทรศัพท์มาต่อว่าอะไรบ้าง บอกว่าจะเลิกติดตามบ้าง ก็บอกว่าโอ๊ย เมตตาพี่สุรชาติหน่อยเขาก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับบางทีก็ เขาก็บอกว่าไม่รู้ละ เลิกติดตามดีกว่ารำคาญก็พูดเท่านั้นก็ไม่เป็นไร ก็ เป็นสิทธิของท่านนะครับส่วนท่านใดที่เข้ามาดูนะ ยังไงก็ ถ้ากดก็ดีนะครับไม่เป็นไร ถ้าไม่กดก็ไม่เป็นไรแต่ ถ้าอยากให้ดีก็กดดีกว่านะเอาไว้เผื่อวันหลัง พี่ชาติมีคลิปดีๆมาลงก็กลับมาดูใหม่ได้นะครับส่วนท่านจะดูหรือไม่ดูก็เป็นสิทธิของท่านนะ ไม่ว่ากันละนะครับก็จะไม่ตำหนิไม่อะไรทั้งสิ้น ถ้าตำหนิก็ตำหนิตัวเองนั่นแหละ ไม่ได้โทษใครนะครับ เป็นสิทธิของท่านนะ แล้วก็ เรื่องที่จะมาเล่ากันวันนี้ก็คือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ที่เคยพูดมาทุกคลิป แล้วก็บอกเลยว่าเลิกไม่ได้นั่นนะครับ นั่นคือเรื่องเกี่ยวกับ การทำมาหากินของ จะเรียกว่าเป็นแก๊งหรือเปล่า จะเรียกว่าเป็นแก๊งก็น่าจะได้นะ เพราะว่าแก๊งพวกนี้เขามี วิธีหาเงิน จะว่าแบบใหม่ก็ไม่ใช่ อาจจะเป็นแบบเก่าได้แต่ว่าประยุกต์ใหม่นะครับ อย่างที่ ผมเคยพูดว่าเกี่ยวกับพวก สายต่างๆไม่ว่าจะเป็นสายบุญสายเปิดใจเขาเอาวิธีนี้มาประยุกต์นะครับตอนนี้ นะ คือเขาสุ่มเลยนะ ไม่ว่าจะ ใน สื่อโซเชียลต่างๆอาจจะเป็น เฟซเฟิร์สพวก อะไรก็แล้วแต่นะครับแม้กระทั่งใน YouTube เนี่ยเขาจะลงเป็นคลิปอย่างที่ผมเคยลงหลายครั้งแต่ไม่ค่อยมีคนดูนะครับไม่ค่อยมีคนแชร์แต่ว่าคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมีเยอะมากนะครับโทรมาบอกให้ลงคลิปจริงๆก็ไม่อยากลงเพราะอะไรเพราะไม่ค่อยมีคนดู คือลงไปก็เท่านั้นน่ะ นะคนไทยเนี่ยก็แห่กันไปดูคลิปคนลาวหมดแล้วก็ไปโอนเงินให้เขาหมดนะครับ เขาลงคลิปมาวันสองวันนี่เขาผ่านเกณฑ์เลยนะ อย่างของผมนี่โอ้ยหลายปี 7-8 ปีนะครับกว่าจะผ่านเกณฑ์พอผ่านเกณฑ์เข้ามารายได้ก็ไม่มีขออนุญาต นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่ท่านจะเลือกเอานะครับชอบแบบไหนก็เลือกเอานะไม่ว่ากันละ ก็คือพวกนี้เขาจะมา เขาจะ เข้ามาจับเหยื่อเอาตรงๆเลยเอาเข้ามาจับเหยื่อในโซเชียลเนี่ยโดยเฉพาะใน YouTube เนี่ย แล้วเขาก็ คือลงคลิปมาพอเราเห็นใช่ไหมว่าเอ้ยผู้หญิงหน้าตาดี ชอบแล้วก็เข้าไปสานสัมพันธ์พอสานสัมพันธ์ปั๊บเสร็จเลยนะครับเขาก็จะตีสนิทเราเขาทีแรกเนี่ยเขาจะเอาทุกคนเลยนะ ใครที่หลงเข้ามาเขาเอาหมดเลยนะ มาหมดก็จะขอเงินนั่นซื้อนั่นซื้อนี่ คนเงินน้อยก็โอนมาให้ทีละ200-300 400 500คนเงินเยอะก็โอนไปเยอะนะครับ พอสุดท้ายเขาก็ แข่งกันทีนี้คือประมูลแข่งกันว่าใครจะให้เยอะ พอคนให้เยอะเข้ามาเยอะๆก็จะคัดไว้คนนี้เงินเยอะแต่ไอ้คนน้อยก็ ค่อยๆสแคตออก คือสแคตแปลว่าอะไรสแคตที่จำจากเพื่อนมาเขาเอาใช้กับม้านะครับถ้าม้าที่ไม่สมบูรณ์ก็จะเขาเรียกเอาออกเขาเรียกสแคตออกนะก็ขออนุญาตก็ เขาก็จะคัดออกไปคนที่ คนที่แบบมีเงินเยอะโอนได้สม่ำเสมอเงี้ยเขาก็จะเอาไว้แล้วก็เกาะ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 ถ้ามีคนใหม่เข้ามากี่คนก็แล้วแต่ก็จะเอาไว้ นะครับแล้วก็จะคัดออกแล้วก็เอาเงินเอาจนพอบางคนนี่โอนแบบเป็นเงินเดือนเลยนะ ทำไมรู้ นี่ชาติไปรู้มาจากไหนก็รู้จากญาติเขานี่แหละที่เขาโทรศัพท์มานะครับ และไม่ใช่มีคนเดียวด้วยนะ เห็นคนดูน้อยๆอย่างนี้ขออนุญาตนะคนเขาดูแบบทั้งใน Facebook อะไรเขารู้จักพี่สุชาติเนี่ยเขาโทรมาบอกเลยนะครับอย่างน้อยๆตอนนี้คนที่พอจะรู้ว่าเขามี ได้รับผลกระทบอ่ะ อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 300-400 เขาเล่าบอกเลยเขาบอกประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ว่ามีคนสองคนไม่ใช่นะเยอะนะครับ ก็เล่าพี่น้องฟัง นี่คือความจำเป็นว่าทำไมพี่สุชาติต้องมาเล่าเรื่องนี้ เพราะมันเป็นเรื่องความเสียหายของประเทศนะครับ คือคนพวกนี้เขาจะเอาเงินกับคนเขาจะเอาเงินเขาจะหลอกเงินคนไทยเขาจะเอาหลอกแบบ เขาเรียกหลอกเอาให้เกลี้ยงอ่ะ แบบมีคนหลงเข้ามาเท่าไหร่นะ เอาหมด บอกขออนุญาตอ่ะ มึงจะให้กูเท่าไหร่กูเอาหมดอ่ะกูไม่สนใจอ่ะ ส่วนอะไรมึงจะเดือดร้อนครอบครัวมึงจะเดือดร้อนใครอะไรไม่ใช่เรื่องของกูมึงไม่ว่ากันเลยประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วคนไทยแล้วก็หลงไปนะครับคนพูดง่ายๆว่าทั้ง ไม่รู้จะพูดไงนะครับ บางคนก็ว่า พี่เขาพูดแรงไปนะเป็นคนสไตล์นี้ มีเท่าไหร่ก็โอนให้ แล้วก็ ไม่ใช่เป็นแต่ผู้ชายไปหลงผู้หญิงนะผู้หญิงไปหลงผู้ชายก็มีนะครับ เอานี้มีจริงๆก็จะถามอีกว่าทำไมพี่สุชาติรู้ก็เพื่อนฝั่งนู้นก็เยอะแยะนะครับ เวลาเขาได้เงินมาเขาก็ไปเล่าให้กันฟังอุ้ยได้เงินมา ขออนุญาตบ่อยนะครับเพราะว่า มันมีแมงเข้ามานะ แล้วก็เขาก็ไปเล่าให้คนอื่นฟัง วันนี้แม่นั้นไม่นี้โอนมาเขาก็เอาเงินไป ดูแลครอบครัวเขาเอาให้พี่ให้น้องนะครับ สร้างบ้านซื้อรถ ไม่ใช่เขาไม่มีนะเขามีแล้ว ก็บอกแล้วว่าคนที่โอนเงินเนี่ยเขาไม่ได้มีคนเดียวนะครับบางคนมีจนได้คัดออกอ่ะเชื่อไหมอันนี้จริงๆนะ คนทั้งนั้นแหละเพื่อนกันก็มีนะครับ บางท่านถามว่าพี่สุชาติรู้มาจากไหนรู้จริงเป็นอะไร ขออนุญาต พี่สุชาติทำงานเกี่ยวกับ ความมั่นคงมาก่อนเพื่อนเยอะนะครับ สายลงสายลับเราไม่ต้องพูดไม่อยากอธิบายนะครับ บางท่านก็ ไป ลงคลิป อะไร ว่าตัวเองรู้นั่นรู้นี่แต่ บางทีพาดพิงมาถึงพี่สุชาติบอก พี่สุชาติเนี่ยกระจอก คุณรู้จักผมเลย รู้กว่าว่าเป็นใคร <laughs> ไม่อยากพูดนะครับเพราะว่าไม่อยากยุ่งแค่นั้นเองนะครับ ก็ว่ากันไปเขาจะพูดอะไรก็พูดไปนะครับก็ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะครับรู้มีสายเผยวางสายไว้นะ ไม่ต้องห่วงหรอกมีในประเทศนี้มีนะครับมีเยอะ แต่ภาคใต้นี่ เลยไปประเทศทางภาคใต้เนี่ยต่างประเทศไม่มีนะครับแต่ว่าทางนี้เนี่ย รู้หมดไม่ต้องห่วงนะครับยกโทรศัพท์แป๊บเดียวนะเดี๋ยวมีเพื่อนรายงานมานะครับ เพื่อนก็อยู่นู่นนะอยู่แถวๆนะ ไม่บอกนะครับบอกไม่ได้นะก็มาเล่าให้พี่น้องฟังนะว่าพี่ท่านรู้มาแล้วรู้จริงด้วยนะ มีหลายคนที่เอาไปพูดเนี่ย บางทีนี่พูดพาดพิง ดูถูก ผมมาเยอะเลยนะครับ แต่ไม่กล้าดูถูกตรงๆหรอกนะ พูดมาแบบ แต่จริงๆเอาข้อมูลที่ผมพูดเนี่ย เอาข้อมูลไปดูที่ผมพูดเนี่ย เอาไปพูดในคลิปตัวเองนะครับ แต่ว่าคนดูของเขาเป็นแสนนะ ไปดูคนแต่ว่าเราคนไปดูคนนั้นเป็นแสนบางคนก็หลักหมื่นนะครับ แต่ของ พี่สุชาติหลักร้อยนะครับจริงๆก็ไม่เกิน 2,000 แต่ไปชอบดูคนนั้นไปเชื่อคนนั้นจริงๆเขามาเอาเรื่องของพี่สุชาตินี่แหละ เอาไปลงอ่ะเอาไปลงในคลิปเขาอ่ะ แล้วก็ไปแต่งเติมเสริมนั่นจะว่าหล่อกว่าก็ไม่ใช่พี่สุชาติหล่อกว่า นี่อายุ62เข้า63แล้วนะครับ ปีนี้62ยังนะ61กว่าๆนะ แต่ว่าหล่อก็ พี่สุชาติหล่อกว่า ไม่ใช่อะไรหรอกมีคนเขาบอกนะครับ อีกอย่างก็ยอตัวเองว่าไม่มีใครชมก็ชมตัวเองนะ ก็ไปพี่น้องอย่าไปถือสาอะไรมากนะ ก็พูดไปนะครับ เอาข้อมูลไปนี่เอาข้อมูลจากส่วนใหญ่นะที่ฟังดูนะ พูดง่ายๆว่า เกือบ 100% น่ะ พวกนี้เขาก็จะดูเอาคลิปดูว่าข้อมูลของใครที่เป็นจริงเนี่ยอย่างเรื่องที่ ยกตัวอย่างอย่างเรื่องที่ โอนเงินเนี่ย โอนเงินแล้วไม่ได้โอนคนเดียวเนี่ย คนนั้นโอนมาแล้วก็แบ่งกัน อย่างสมมติว่า ขออนุญาต อย่างสมมติว่า มีผู้หญิงอ่ะ คือเขาหากินทางนี้เขาก็เอาไปเปิดใจอะไรใช่ไหม พอเวลานะเขาก็ บางคนก็ไม่ได้เปิดใจนะบางคนก็ไปหาทางอื่นนะต้องเข้าใจนะสาวเปิดใจที่ต่างหากนะ พวกที่หากินทางนี้เขาจะเจาะของเขาเองเลยนะเขาไม่ใช่มีแต่สาวเปิดใจ เขาจะหาเหยื่อเองเลยนะครับพอได้มาบางคนมีเป็นร้อยหลายร้อยนะ เขาก็แบ่งเลยนะเฮ้ยคนนี้ของกูขออนุญาตคนนี้ของกูคนนี้ไม่ดีเอาคนนี้เอาไปให้ญาติพี่น้องให้คนรู้จัก เนี่ยคนนี้เนี่ยแนะนำเป็นแม่สื่อให้แต่ตัวเองเอาคนรวยๆไปแล้ว มีทะเลาะกันด้วยนะบางทีมีทะเลาะบอกมึงเอาอะไรมาให้กูเนี่ย ขี้เหร่ก็ขี้เหร่แก่ก็แก่เงินก็ไม่มี คนดีๆหนุ่มๆหล่อๆมึงเอาไปหมด มีทะเลาะนะครับ นี่แหละที่คนที่ลงก่อนพี่สุชาตินี่ลงก่อนใครเลยเรื่องแบบนี้นะครับแต่เวลา คน คลิปของพี่สุชาติมีคนไปดูนะ มีดูแค่หลักร้อย เต็มที่ก็ 2-3 พันครับ โอ้แต่คลิปคนที่เอาลอกไปนะโอ้โหเป็นหมื่นบางคนเป็นแสนนะครับ จริงๆแล้วผู้ติดตามนี่ ของเขามีแต่แบบเพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะพี่สุชาติมีแต่ถอยลงถอยลง <laughs> เพราะว่าเอาความจริงมาพูดนะครับเอาความจริงมาพูดแล้วทีคนก็ไม่ค่อยชอบ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ท่านนะท่านจะดูหรือไม่ดูท่านจะเลิกก็ไม่เป็นไร ก็รู้สาเหตุหนึ่งว่าที่พี่สุชาติคนติดตามน้อยลงเพราะอะไรนะว่าเราพูดแบบนี้ พูดเอาความจริงมาพูด เขาไม่ได้โกรธคนที่เอาไปพูดต่อนะเขามาโกรธคนพูดคนแรกเนี่ยแต่ว่าประชาชนส่วนใหญ่นะที่ดูเยอะๆเนี่ย ก็ไปดูคนที่เขาเอา ข้อมูลไปแล้วก็ ไปเสริมต่อนะ เขาก็พูดเป็นเขาพูดเก่งไม่เป็นไรนะไม่ได้ว่าไม่ดีนะก็เขาทำไปเรื่องของเขานะเขา ก็ได้ดีได้ดีไปนะครับส่วนคนที่เอาเรื่องมาคนที่หาข่าวแทบตายนั่งอยู่นี่ครับ แถมยังโดนด่าด้วยนะจะบอกให้ พี่น้องรู้เปล่าว่าฝั่งนู้นเนี่ย เขาไม่ได้เกลียดคนพวกนั้นนะ จะบอกให้ นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่คนติดตาม พี่สุชาติน้อยลง ลดลงนะมีลดลงทุกวันแต่คนเข้ามาก็เพิ่มเข้ามาก็มีแต่ว่า สู้คนที่ลดลงไม่ได้นะครับคนที่ลดลงนี่พอสมควรนะครับ คนที่เขาอยู่ฝั่งโน้นเขาไม่ชอบพี่สุชาติเขาบอกว่าไอ้คนเนี้ย หมายหัวไว้เลยบอกเอาเรื่องเอาราวมาว่าเปิดเผยอย่างเรื่องเนี้ยโกรธที่สุด เรื่องเกี่ยวกับ แม่ม่ายแม่ร้างฝั่งไทยเนี่ยไปหลงรักยูทูบเบอร์ฝั่งโน้นแล้วโอนเงินให้เขา โกรธที่สุด แล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับ ผู้บ่าวผู้เฒ่าเนี่ยไปเอาเงินไปโอนทางโน้นเนี่ยอันนี้ก็โกรธที่สุดเหมือนกัน บอกว่าเอาเรื่องแบบนี้มาพูดคนอื่นเขาไม่พูดนะ คนอื่นก็จะพูดในแนวนี้เฉยบอกว่าโอนเงินท่านนั้น เฉยแต่เรื่องเจาะเกี่ยวกับว่าโอนเงินไปให้เยอะๆแล้วก็ มีคล้ายๆกับเงินเดือนนะมีพี่สุชาติพูดอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นนี่ ก็เอาไปเสริมเติมแต่งเอาแต่ไม่เป็นไรนะครับพูดไปก็ดีแล้วล่ะไม่เป็นไร ช่วยๆกันนะถือว่าช่วยชาตินะ เอามาเล่าให้พี่น้องฟังก็เท่านี้นะครับไม่เป็นไร ก็ นี่วันหลังจะมาพูดอีกนะครับมีข้อมูลมาเรื่อยๆเพราะว่าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยตอนนี้เขาปรับแผนมาใช้นี่แล้วนะครับ ปรับแผนมาใช้แบบนี้แล้ว ไอ้ประเภทว่าโทรหาแล้วก็ให้โอนเงินนี่แบบเก่าเนี่ยมันมีความผิดอันนี้ไม่ต้องนะครับ หลอกให้รักแล้วก็โอน ครั้งแรกนี่เขาจะใช้คำ เขาจะเรียกที่รักก่อน ที่รักเป็นไงบ้าง จริงๆเขาไม่ใช่เพิ่งใช้นะมีมานานแล้วแต่พี่ก็เคยลงมานานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมีไม่ใช่เพิ่งลงนะลงมานาน ที่รักเป็นไงบ้างกินข้าวยัง อยากอยู่ใกล้ๆจังเลย โอ้โหคนแก่ๆคนไม่มีประสบการณ์ในความรัก เจอเข้าไปอย่างนี้เรียบร้อยครับ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะ เจอหนุ่มๆเด็กๆที่รักเป็นไงบ้างโอ้โหแก่ๆกำลังเคี้ยวหมากอยู่ไปเลยนะครับคำหมากหลุดเลยนะจะบอกให้ ไม่รู้เนี่ยแหละพูดอย่างเงี้ยเขาถึงเกลียดเอานะครับ <laughs> คนที่เข้ามาดูเป็นแฟนคลับอยู่พอเจอพูดสไตล์พี่สุชาตินี่ รำคาญเกลียด ยกเลิกเลยพี่น้องที่เข้ามา ก็อย่าลืมให้กำลังใจพี่สุชาติด้วยการกดติดตามแล้วกันครับจะมีแต่เรื่องจริงมาพูด จะไม่ลอกเลียนแบบใครนะครับเพราะว่าพี่สุชาติได้มาจาก สาย จะเรียกว่าสายหรือจากเพื่อนคนฝั่งโน้นแหละนะครับ เพราะสายข่าวมันเกี่ยวกับเป็นทางการพี่สุชาติไม่ใช่มีทางการนะครับไม่มีหน่วยงานอะไรนะ ทำเองด้วยใจรักด้วยความเป็นคนไทย สำหรับคลิปนี้ก็ไปเท่านี้ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าท่านยัง มีน้ำใจอยู่นะถ้าท่านไม่มีน้ำใจก็ไม่เป็นไรนะครับก็หวังไว้เท่านั้นพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ